สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะผมวันนี้ก็มีแบบว่าของมาใหม่จากเอเว็บมอนนั่นก็คือปืนพาราเฟลนั่นเองนะผมนี่วันทุกคนมาดูว่า 14,725 เพชรของเราในวันนี้เนี่ยมันจะสามารถอัปเกรดได้ถึงเลเวลอะไรนะผมแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องมีปืนก่อนนะผมจะแบบว่าโทเค็น00ออกละกันนะครับเขาบอกว่าสุ่มมา8ทีการันตีเล่นจบก็คือได้เลเวล2เลยแต่เราไม่ต้องการไงเราต้องการแค่ปืนยิ่งได้ปืนเร็วยิ่งประหยัดนั่นเองนะครับเพราะว่าเอาไปซื้อข้างนอกเนี่ยมันได้อัพเร็วกว่าไปเริ่มเลยแล้วกัน 14,000 เท่าไหร่เพชรนะจำไม่ได้แล้วไปออกตัวเลยครับผม ได้ไหมยังไม่มา เรียบร้อยครับเหมาตู้ครับผมก็ หมดไปเยอะอยู่นะหมดไปประมาณ 2,000 ปะเกือบ 2,000 เพชรละกันนะครับผมประมาณ 1,800 เพชรคนดูโอ้หมดเยอะนะเนี่ยถือว่าหมดเยอะนะครับผมสำหรับปืนพาราเฟลของเราแล้วก็ที่สำคัญส่วนต่อไปเนี่ยผมจะไปซื้อทางด้านของโทเค็นของเขานั่นเองนะผู้ชมครับผมอยู่ตรงส่วนไอเทมนะผมจะใช้ซื้อโทเค็นแล้วผมจะซื้อด้วยการใช้ส่วนลดคูปองนะครับนี่เรามีส่วนลดคูปองอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย600ได้ 3,000 แต่ว่าอันเนี้ย 2,000 ได้ 350 อันนี้210ได้ 3,000 ก็3,000 4,000 ผมว่า 3,000 ก็น่าจะคุ้มสุดแต่จริงๆแล้วก็เอา 2,000 ก่อนละกันเอา 3,000 ไป แม็ก99 99 4,000 เลยเหรอเกินไปถ้างั้นน่าจะต้องประมาณสัก70 กล่องไหม70 กล่องก็เท่ากับ 3,500 เพชรครับผมก็จะถือเยอะไปอยู่ดีแล้วเอา 3,000 เพชรเป๊ะๆนะทุกคนต้องใช้คูปองให้มันคุ้มค่านั่นเองด้วยผมทีละ60 กล่องซื้อไปเลยครับผมกล่องแรกลดไป600เปิดไปเลยแล้วก็ซื้ออีก1กล่องนะผมก็ซื้ออีก60 กล่องนะนี่60เอ๊ะ เอา60ลดอีก600 เพชรนะครับผมไป ได้มาทั้งหมดประมาณ 500-600 โทเค็นตอนนี้ผมเหลือทั้งหมด 8,000 เพชรนะครับผมก็ดูกันว่ามันจะพออัพป่าวะนี่พาราฟิลของเราก็กดสวมใส่เราเลยครับไปที่หน้าอัปเกรดแล้วก็อัพเป็นเลเวล2เอฟเฟกต์ในการอัปเกรดผมรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนไปนะแต่ก่อนแบบแค่เป็นแสงนะตอนนี้แบบมีสายฟงสายฟ้าเข้ามาเพิ่มแบบเพิ่มความแบบลายตาเข้าไปนิดนึงนะฮะก็ได้มาเป็นหน้าของแถบที่สังหารเมื่อกี้อัพติดกันต่อไปก็เป็นแบบเปลี่ยนโมเดลใหม่ของปืนนั่นเอง แต่จริงเนี่ยสำหรับใครที่ไม่มีพาราเฟลใช้ผมว่าเอาแค่เวล4ก็พอประหยัดงบนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ได้อยากได้ ability เพิ่มช่วย ability เสริมนั่นเองนี่ก็แบบมีอะไรนี่เปลี่ยนเอฟเฟกต์ตอนยิงปะทะใหม่แล้วก็แบบอัปเกรดสถานะปืนใหม่นั่นเองก็เป็นอัตราลั่น2 max damage 1แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่1นั่นเองนะผมส่วนต่อมาเป็นเลเวล5เนี่ยก็มีเอฟเฟกต์ในการยิงนะแต่ผมรู้สึกว่ามันจะลกๆไปหน่อยแล้วก็เอฟเฟกต์ตอนสังหารเนี่ย ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่กับคนที่แบบไม่ต้องการแต่ว่าเราต้องการไงไม่รู้เราจะพอไหมนะครับผมแต่ที่เด็ดอยู่ที่เลเวล6นี่แหละคนดูมันบอกว่าปลดล็อกความสามารถเพิ่มเติมก็คือลดความทนทานของเกราะกับหมวกอย่างรวดเร็วไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบปืนที่สามารถลูดเกราะได้เร็วกว่ากอซ่าหรือเปล่าต้องไปลองดูกันในเกมนะผมแล้วก็นี่มีโมเดลใหม่นะผมท่านผู้ชมนี่ต่างจากเลเวล7ใช่ไหม ขอดูหน่อยดิ เวล7มีแสง RGB เวล6มีอันนี้ ต่างกันยังไงอะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะขอสังเกตดีๆดิ มีแสง มีแสงมังกรขยับได้ ก็เหมือนกันป่าวะ มีสีมีแสงอ๋อมีแสงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมโอเค <laughs> อ่ะผมจะมาซื้อโทเค็นเพิ่มแล้วกันก็คือแบบเพิ่มแสงอีกนิดนึงแต่จริงๆเราก็จะแบบพิสูจน์แหละว่ามันจะแบบเราจะสามารถใช้ได้ทั้งหมดเท่าไหร่เพชรเราจะพอไหม 14,000 คือจะมารีวิววันเนี้ย โอเคได้มี300โทเค็นนะครับน่าจะเพียงพอในการอัปเกรดขั้นต่อไปอยู่นี่อัพได้แล้วทุกคนเป็นเลเวล6ปลดบล็อก ability เสริมนะครับ มาโอเคนี่เป็นแบบว่าระบบใหม่แล้วก็ท่าทางใหม่อันนี้ของเวล7นะต้องใช้ทั้งหมดอีก545โทเค็นนะครับผม545โทเค็นคนดูเมื่อกี้เราเปิดกล่องหนึ่งไม่ได้เท่าไหร่วะผมจะลองขอซื้อแบบทีละ60กล่องเหมือนเดิมไปผมมีคูปองเยอะตั๋วไม่ได้ใช้เลยเดี๋ยวมาไปซื้อเลย ได้อีก300อ๋อมันได้300แสดงว่ารอบนี้เราก็ซื้อแค่ประมาณ เท่าไหร่ดีซื้อประมาณ40ไหม40เท่ากับ 2,000 ป่ะวะ อ๋อนี่ไง40เท่ากับ 2,000 เป๊ะเลยนะครับผมแหมการคำนวณของเรานี่แบบมันจังเป๊ะเวอร์นี่200แสดงว่าเราขาดอีกนิดนึงนะครับหรือว่าพอดีแล้วขอออกไปดูก่อนเผื่อแบบว่าเดี๋ยวมันแบบเป็นขาดส่วนเกินไงเราขาดอีก10ชิ้นเท่านั้นเองก็ดูเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องสุ่มนะครับผมซื้อไปเลยครับอีก10โทเค็นนะใช้ไปทั้งหมด100เพชรนั่นเองนะครับผมเรียบร้อยครับเป็นเลเวล7นี่อุ้ยผมไม่คิดว่าจะพอเนี่ยทุกคนผมจะสวมใส่ท่าของเขาด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยไปสวมตรงสล็อตละกัน เพชรทั้งหมดมี 14,000 ผมใช้ส่วนลดใช้สุ่มอะไรทั้งหมดเลยเหลือ 1,500 เพชรเขาดูว่าไงถือว่าแบบคุ้มอยู่ไหมทุกคนว่ามันหมดเท่าไหร่ลองคำนวณดูเองแล้วกันเพราะว่าผมขี้เกียจคำนวณให้ดูนะครับผมได้ท่าเลเวล7มาใหม่ผมก็มาใส่ในท่าบูย่าเลยละกันนะสวมใส่นี่มาวันนี้ก็จะไปรีวิวทางด้านของตัวพาราเฟลที่มันเป็นดอก stack มังกรละลายเกาะในท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอฝากทุกคนเนี่ยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปรับชมการรีวิวในเกมดีกว่าไปลุยแล้วผม landing มาถึงพื้นระบบอันดับแรกคือต้องมาเก็บเหรียญก่อนเลยนะ เพราะว่าตัวพาราเฟลของผมเนี่ยมันต้องมาซื้อข้างในตู้ยังไงล่ะ200เหรียญนั่นเองนะครับนี่อยู่ไหนวะนี่ พอซื้อแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะแบบเดินไปเจอนะผมบอกเลย เพราะมันเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะหาง่ายอยู่พอสมควร ตอนนี้เราก็อยู่ในวงฟ้านะครับผมอุปกรณ์พวกแต่งทรงแต่งสามน่าจะหาได้ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ว่าเสื้อเกราะนี่ต้องใส่ก่อนนะเมื่อกี้มีคนลงนะผมหนึ่งปาร์ตี้ ที่เห็นแวบๆจะลงฝั่งนู้นอุ๊ยกระตุก มีเป่าสามครบละเฮ้ยนี่ไง ไอ้หนุ่มเองต้องบังคับให้พี่ใช้แม็ก10เองทำให้พี่ไม่ได้ใช้พาราเฟลรีวิวให้คนดูดู
ของอยู่นี่
อ่ะ ทิ้งอันนี้ให้เพื่อนก่อนละกันครับผมทางด้านของตัวที่อัพปืนนะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้นะครับ น่าจะไม่ได้ใช้เกมนี้ อะไรเหรอเพื่อน อ๋อ scope 4ได้แล้วจ้า ดูเหมือนว่าศัตรูน่าจะลงมาแค่คนเดียวหรือเปล่าเพราะว่าเพื่อนเขาที่เหลือเนี่ยน่าจะแบบว่าบินออกไปข้างนอกเมืองหมดเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุป
ของอยู่นี่
stat คร่าวๆสำหรับปืนพาราเฟลกันดีกว่าท่านผู้ชมครับผมก็เป็นกระบอกแรกนะที่มี damage 1ลั่น2เพราะว่าก่อนหน้านี้จะเป็นแบบว่า damage ไม่มีแต่มีแต่ลั่น ก็คือแบบลั่น2เป็นแบบแม่นยำ1อะไรประมาณนี้แล้วก็ข้อดีของตัวนี้ก็คือมีแบบว่า เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งก็คือมีความสามารถพิเศษเหมือนปืนสกาเมกาโลดอนหรือว่าสกาเลเวล7ฉลามนั่นแหละครับผมก็คือแบบระเบิดเกราะศัตรูได้เร็วขึ้นหรือว่าแรงขึ้นนั่นเอง และยิ่งแบบมันระเบิดเกราะได้เร็วก็ยิ่งทำให้มันเนี่ยยิงแรงมากขึ้นกว่าเดิมครับผม
พบศัตรูแล้ว
ล่วงไปหนึ่ง ศัตรูอยู่บนบ้านนะ เรียบร้อย
Kill.
ไม่ได้เหรอ มาดูเมตรละ47เมตรละ51เลยอ่ะ นี่ใส่เกาะอยู่แต่ได้เกาะแตกไปแล้วนะผมเพราะว่ามันแบบว่าเสริมในความเร็วในการแบบว่าละลายเกาะหรือว่าทำลายเกาะศัตรูได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนั่นแหละครับผมถ้าจะสรุปคร่าวๆนะ นี่เป็นปืนที่ดีอยู่นะ ดีมากๆเลย แต่ข้อเสียใหญ่ๆของพี่เขาก็คือไม่สามารถใส่แม็กเสริมได้นั่นเองทำให้ความสามารถอัตราในการแบบลั่นของมันเนี่ยมีแบบมากไม่เท่าไหร่นะผมก็คือแบบมีน้อยกว่าคนอื่นอ่ะ มันเสริมตรงนี้ไม่ได้อีกนะครับผมคนอื่นเสริมได้หมดเลยเช่นสกา AK อะไรเงี้ยเสริมได้หมด M1 ทรง M14 แต่ปืนที่เสริมไม่ได้เฉยเลยนะครับผมกับอาร์คนะแต่อาร์คก็ลั่นเร็วกว่ามันอ่ะปฏิเสธไม่ได้เลย เป็นปืนที่ดีนะครับแต่ข้อเสียคือต้องแบบแอบยิงแต่ยิงแบบวัดดื้อๆเลยไม่ได้นะ ถ้าแบบจังหวะวัดหัวผมมองว่าปืนนี้น่าจะแพ้ทุกปืนเลยครับผม ในจังหวะที่แบบคลิกเปิดพร้อมกันอ่ะปืนมันลั่นเร็วกว่าไง แต่ข้อได้เปรียบของมันก็คือมันแรงนะครับ มีศัตรูอยู่หลังกล่อง
Quadra kill.
สาวไปก่อนละกันครับผม เมื่อกี้ยิงเพื่อนมันไม่ทันนะ เพื่อนมันนั่งยิงเพื่อนเราฟรีเลยเมื่อกี้ ไปไม่ได้ด้วย ชึบ ไปไหนแล้ววะศัตรูหาย หายไปไหน อ่ะเก็บชิปมาก่อนละกันถ้าของชิปแบบว่าป้องกันทั้งตัว อุ้ยโดนครับ มาลงที่เดิมเหรอ
Dominating.
เหมือนศัตรูจะพยายามอ้อมผมเลยเนี่ยตีเนี้ย แล้วเพื่อนผมขึ้นไปบนฟ้าหมดเลย โอ้ holy shit เลยอะช็อตนี้ ผมต้องมาแบบฉีกออกมาเล่นละ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยปืนนี้เนี่ย ค่อนข้างจะสู้เขาลำบาก ในจังหวะวัดนั่นเองนะครับ เฮ้ย นี่เปิดก่อนคือบอกเลยว่าได้เปรียบไม่แน่เพราะว่ามันยิงแรงมากนะครับ
Unstoppable.
เพื่อนไม่คิดจะมาช่วยกันเลยเหรอวะ เฮ้ยศัตรูสู้กันอยู่ แต่ว่าผมจะสลับฝั่งเล่นก่อนแล้วกันนะ เพราะคิดว่ามันน่าคุณภาพกัน เพื่อนมึงมาลงมาช่วยกูบ้างดิเพื่อน
ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว
เนี่ยสู้กันอยู่ เรียบร้อยพี่หนุ่ม
Rampage.
เป็นไงมันลั่นช้านะเขาดูแต่คือ damage มันเนี่ยหนักแน่นจัดนะครับผม ถ้าเทียบกับ M14 ผมมองว่าปืนนี้แรงกว่า M14 M14 มันได้รัว แล้วก็นิ่งกว่าด้วย ไอ้หนุ่ม แหมตีนี้ก็ไม่หมดสักทีนะ ไม่หมดไม่สิ้นนะครับมันจะมีตี้ใหม่เข้ามาแจมด้วยตอนนี้ ก่อแตกเลยอะ
คิวคูลดาวน์อยู่
แต่ไม่สามารถปิดชีพมันได้ ต้องเปลี่ยนฝั่งเล่นละ ก่อแตกอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ละลายเกาะโคตรไวนะผมถ้าบวกกับใครรอเข้าไปเนี่ย อุ้ย โอ้โหไม่ตาย คือผมก็ว่าผมก็แบบกะวัดหัวมันนะแต่เข้าไปหัว100 กว่าแล้วผมจะไม่ตายนะครับเสียดายจัดเลย เพื่อนเราอ้าว อ๋อเพื่อนเราสายแคมป์นี่หว่าโจรบั้งไฟ <laughs> กับนักรบมีใครชุบลอยได้บ้างเนี่ยหมดเวลาชุบลอยแล้วมั้งเฮ้ยต้องร้องขอความช่วยเหลือเพื่อนละเพื่อนฝากชุบผมหน่อยดิใครมีใครบัตรออนไลน์เพื่อนซื้อบัตรออนไลน์ชุบหน่อยครับ ฝากชุบที อ้าวแล้วเพื่อนเปิดโคโน่กระโดดอย่างนี้เพื่อน หรือว่าเพื่อนวิ่งไปชุบตู้ได้ป่ะ อุ้ย ถามจริง บัตรออนไลน์เพื่อนไม่ซื้อแต่ว่าโดดเปิดโคโน่โดด
ผมไม่มีครับ
โอเคโอเค โอเคไม่เป็นไรครับเกิดแล้วครับเพื่อนฝากโคบเลยดิจะลงไปเก็บศพเดิมมาเพื่อน ตรงจุดที่เราตายเห็นปะตรงที่ mark อะครับเบอร์2เบอร์3ยิงถึงปะ น่าจะยิงไม่ถึงแน่เลยว่ะ เนี่ยตรงเนี้ย
พบศัตรูแล้ว
มันเฝ้าปะเนี่ยทุกคนดูว่า ยิงผมเปล่าวะ ไม่ได้ยิงนะผมแต่ว่าไม่ถึงเฮ้ยนี่ไงได้บาลาเฟลกระบอกใหม่พอดี แต่กระบอกนี้ไม่มีของแต่งอื่น เฝ้าจัดเลยตรงนี้
พบศัตรูแล้วช่วยด้วย
โอ้มันจะชาร์จหลายทางเลยคอนโดลำบากละงานนี้ อย่าออกไปวัดดิเพื่อนอยา เฮ้ย ดาวหนึ่งเหมือนกัน
แล้วดาวแล้ว
ขอบคุณนะ
โอเคโอ้มันมาสองคนนี่หว่า เกือบยิงไม่โดนนะครับ ใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งจ่อยวอเรา มีตีใหม่มาครับผม ตรงผมน่ะ
ตัวนะสองตัวนะ
อุ้ย เกือบตาย
เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ ไปตรงนั้น
เกือบไปแล้ว มันคาไปไหนวะอีกตัวหนึ่งเขาดู หรือว่าตายไปแล้ว
ช่วยด้วย
ผมไม่รู้จะฆ่าจากไหนยิงไม่รู้อะ
skill อยู่
โอเคไม่มี
Killing spree.
จะเข้าไปช่วยเพื่อนละ ข้างในเมืองนะครับ
Team wipeout.
อุ้ย ดาวหมอกว่ะ ชุบได้อยู่ ชุบได้อยู่นะเพื่อนดาวหมอกผมดาวหมอก ผมตั้งไอ้วอลไว้อยู่ ฝากพุ่งมาชุบผมหน่อยครับ ตัวไหนยิงผมก็ไม่รู้อ่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วเดี๋ยววงจะทับแล้วเดี๋ยวผมจะตาย ทันไหมไม่ทัน ตายเลยเพื่อนมีเหรียญไปซื้อผมไหมเพื่อน เสียดายว่ะเพื่อนไม่มี skill พุ่งมาชุบเรานะครับผม
ไปตรงนั้น
ถ้าเพื่อนมี skill พุ่งมาชุบผมน่าจะดีอยู่จังหวะนี้ พลาดจัดเลยโอ้แล้วคือมันมีตัวไหนก็ไม่รู้มันสะกิดหลังเราพอดีจังหวะที่เราแบบก็จะแบบมาฆ่าตัวนี้ได้คนดูเอ้ย บอกว่างานยากมากที่จะออกไปเอาของเดิมได้นะครับ เพราะว่าตรงศพเราไม่มีอะไรเลยเนี่ย แต่ว่ามีรถกระบะอยู่1คัน ก็50-50อะว่ารอดไม่รอดอะขอดูว่าไง มาว่าไงว่ากันแล้วตอนนี้ ออกมาแล้วครับผม หวังว่าจะแบบขับขึ้นไปแบบกลับขึ้นไปขึ้นรถได้เร็วนะ ไม่ทันแน่เลย โอเค ผมต้องเก็บศพนี้ขึ้นมาให้ได้ ผมต้องกลับคืนชีพไปได้ โอเค ไปแล้วครับผม เลข7ต้องกดเลข7เท่านั้นตอนนี้เลข7คือแบบพันยาใหญ่ครับผมปุ่มของผมนะ ทั้ง400ไม่สามารถซื้อเพื่อนได้ เข้ามาช่วยเพื่อนกันละ
ขอบคุณนะ
Killing spree.
มายิงเพื่อนเราได้ยังไงฮะเราจากมันจากกลับมาจากความตุยนะ ไอ้หนุ่ม แต่แรงมากเลยว่ะปืนพาราเฟลก็ดู แต่มันวัดหัวไม่ได้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> วัดหัวยากนะครับผม มีคนอยู่ตรงกลางนะครับผม เพื่อนโดน เหินข้ามไปช่วยเพื่อนไม่ได้ น่าเสียดายชะมุด
ช่วยด้วย
อ้าว
Killing spree.
ช่วยด้วย
มาคานออกมาเพื่อน เหลือคนเดียวครับผมศัตรู ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน น่าจะอยู่ข้างในเมืองปะ
ขอบคุณนะ
อยู่ตรงไหนเอ่ยอุ้ย เอาอยู่แล้วโดนช็อตนี้อีกแล้วก็ดู โดนตลอดเลยช็อตเนี้ย ไหนผมขอแบบวัดหน่อยดิมาอย่าเพิ่งหลอนนะเมาส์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 โอเค อยู่ตรงนี้ของบ้านนะครับอ๋อนี่ไงหน้าต่างของบ้าน
พบศัตรูแล้ว
มันต้องลงนะครับผมยังไงก็ต้องลง มาดิหนุ่มมาใครรอพี่พร้อมทำงานแล้ว โผล่มาซ้ายหรือขวาอุ้ย หัวเพื่อนเราหลุดไปหนึ่งหัว
ช่วยด้วย
งานเข้า งานเข้ามันตึงคนดูมันตึง
ขอบคุณนะ
มาตึงแค่ไหนเชียง จะตึงแค่ไหนเชียง เจาะ โจท่าใหม่ไปเลย <laughs> ก็เป็นทีมเวิร์กที่ดีครับผมทีมนี้แล้วก็ปืนเราก็หนีมังกรเรือ7โคตรเฟี้ยว นี่กระโดดตึงโชว์นี่จ้าบจัดเลยว่ะ